ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ
สำนักข่าวทั่วไทยวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานในพิธี พระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ครั้งที่ หก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องแกรนด์ไดมอนด์บอลลูม ชั้น สอง อาคาร Impact Forum สอง ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี โดยมีศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายกฤษพงศ์ กีรติกร ประธานกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี พร้อมด้วยคณะกรรมการ ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดและผู้ได้รับรางวัลเฝ้ารับเสด็จ วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด มอบหมายให้นายพิชยาตุระซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมการจัดการสมโภชเมืองร้อยเอ็ด ครบ สองร้อยห้าสิบ ปี ณ ห้องประชุมพระเวสสันดรชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด โดยได้รับความเมตตาจากพระครูมหาธรรมบาลมุรี รองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด เจ้าอาวาสวัดบ้านอ้น เป็นประธานสงฆ์และหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม ศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center ชวนชมการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ เอ็ม บี เค Music Band Challenge สองพันยี่สิบห้า ปีที่สอง ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และทุนการศึกษารวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท ในวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รุ่นมัธยมศึกษาอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี และวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รุ่นอุดมศึกษาอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีพร้อมสนุกสุดมันกันแบบต่อเนื่องกับศิลปินวงทีลิเบิร์ด ณ ชั้น จี ลานกิจกรรม เอ็ม บี เค Avenue Zone A
สนับสนุนโดย
หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขาหนึ่งที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรี สาขาสองที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทอง และสาขาสามเปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท เอ็ม ไอ ที Interfood จำกัด มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่ ห้า หก